มีผู้บ่าวโทรมาจีบน้องอุ๋งอิ๋งไม่รักผมเลยเหรอถึงไม่ให้เบอร์โทรศัพท์ผมผมรักคุณมากเหลือเกินพะนะ
เริ่มก็คือแฟนเขาชอบพอติดตามมาปั๊บเอ๊ะ น้องเขามีเสน่ห์แม่เขาเป็นคนวานอนอ้าวเอาเลย
โอ้ย
นะแต่ความลำบากนะจองข้ามปีครับเรื่องสะดวกไม่มีนะมีแต่เรื่ององค์อิง
ป้าเจิดจันทร์
ป้าเจิดจันทร์
จากพ่อการชัย
ป้าเจิดจันทร์นะจ๊ะ
ป้าเจิดจันทร์เยอรมันใช่ไหม
จากเยอรมนี
เออเดี๋ยว
เราอยู่ด้านหน้าอยู่อันด้านหน้ากับฟังนี่ตัว
บัดนี้
นั่นน่ะก็ฝั่งนี้ไง
โอ
บัดนี้อันผู้ใดอยู่เฮือนบัดนี้
้
ป้ามิแต่ป้าพ่อแม่
อ๋อป้าที่ไป
เห็นหลังเก่า
เสียหมดล่ะ
ที่
สิเห็นพ่อเห็นแม่เลยติ
เงินพ่อเงินแม่แม่หน่อยแม่หน่อยเป็นคนทุกข์ได้จ้ะแม่หน่อยบ่มีเฮือนเบิดพ่อเบิดแม่เฮาก็บ่มีแม่นบ่เฮาก็ต้องปากกัดตีนถีบหาเอาเอง
อ๋อก็แยกย้ายกัน
อืม
แม่นพ่อพ่อแม่เฮาบ่ได้มีให้
บ่ เห็นเห็นพ่อเห็นแม่คือบ่มีเพิ่นเพิ่นก็อยู่ของเพิ่นแต่กี้
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะแม่หน่อยก็อาศัยอยู่นำป้า ป้าเพิ่นบ่มีแฟนเพิ่นเจ็ดสิบละ
เป็นหยังอันแม่หน่อยเขาบอกเมื่อยามบ้านเยี่ยมหยัง
มันบ่มีบ้าน
แม่หน่อยบ่มีบ้าน
บ่มีบ้านนะครับพี่น้องเด้อ
บ่มีพ่อบ่มีแม่
เออ
พ่อแม่บ่มี
เสียแต่โดนแล้ว
เดี๋ยวนี้คือเหลือเหลือญาติเนาะ
มีอยู่จ้ะพ่อแม่แต่ว่ามันมันบ่มีเฮาก็ต้องหาเอาเองจังซี่นะแม่หน่อยก็เลยออกจากวานอนนี่ตั้งแต่อายุสิบสี่ปีเพื่อสิไปหาเงินกรุงเทพ
อ่า
แม่น้อย
นามสกุลเท่าอุดมเกือบทั้ง
ทั้งอำเภอ
อำเภอ
แม่นเพิ่นว่า
ทำไมหน่อยลงกลับมาลงสสได้เป็นเนา
แต่ว่า
สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลานน้องยิ่งทะลุทั่วประเทศพี่น้องพอๆกันเหมือนเดิมคือเก่ากับพ่อใหญ่ Niyomee Jo1 นี่แหละครับเมื่อคืนนี้ก็สนามแตกก็ว่าได้พี่น้องนี่คืองานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดประจำปีนี้พี่น้องที่อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครฉลองขึ้นบ้านใหม่บ้านเลื่อนไทยเนาะพี่น้องมูลค่าประมาณร้อยล้านพุ่นละผมว่ามันมีที่ไปที่มาได้พี่น้องก็คือท่านทพ่อผู้นี้เพิ่นไปจ่ายตลาดเนาะปีกายนี่พี่น้องไปเจออีหลาอยู่ตลาดก็เลยเอิ้นอีหลาเชิญอีหลามาเยี่ยมชมบ้านให้แน่ว่าซั่นสิขึ้นบ้านใหม่ว่าซั่นโอ้หลังใหญ่อีหลีพี่น้องมีหลายห้องนะฮะเพิ่นเป็นเศรษฐีวานรนิวาสก็ว่าได้พี่น้องเยี่ยมชมแล้วเพิ่นก็สิจ้างอีหลามาฉลองว่าซั่นแต่รอคอยมาปีกว่าพี่น้องส่วนงานอีหลาสิว่างเนาะเจ้าภาพเพิ่นเลยว่าเลิกขึ้นบ้านใหม่แล้วถ้าคิวสาวหน่อยสิว่าเพิ่นเลยตั้งชื่อให้ว่าเลิกอุ๋งอิ๋งม่วนเลิกดีย่ำดีได้พี่น้องเลิกอุ๋งอิ๋งเอาตามที่น้องอิ๋งว่างพะนะสุดปังอีหลีนะฮะเมื่อคืนนี่โคตรมาหลายหมื่นที่เดียวพี่น้องรถนี่จอดเป็นกิโลส่วนที่ย่างถึงงานพี่น้องให้ว่าอำเภอวานรนิวาสนี่บ่มีที่ว่างเลยพี่น้องมองจอดรถสมกับการรอคอยอีหลีพี่น้องปีกว่านะกว่าสิได้คิวอีหลามาเนาะเมื่อคืนยอดทำบุญพี่น้องหน้าเวทีน่ะได้ ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบสาม คะแนนพี่น้องสุดยอดอีหลีนะครับมีหมุงนี่ละได้หลายกว่าหมู่เมื่อคืนในทางเจ้าภาพมหาเศรษฐีเนาะแห่งเมืองวานรนิวาสนี่ล่ะพี่น้องบุกหลังเวทีเลยพี่น้องมอบมาไล่ให้อีหลามอบเงินสดให้อีหลาเพิ่นเอ็นดูเพิ่นฮักอีหลาเพิ่นเป็น เอฟ ซี มาตลอดเพิ่นฮักแต่เมื่อแรกเมื่อไปออดิชั่นเลยว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็เผยว่าเพิ่นรอคอยมาเป็นปีแล้วกว่าจะมาเจอนะฮะเพิ่นก็ดีอกดีใจทางเจ้าภาพก็ได้ก็ยินดีกับอีหลาเนาะได้มาไล่รัวๆเลยพี่น้องนี่ล่ะพี่น้องวาสนาบุญบารมีเพิ่นเคยทำบุญร่วมกันมาจังได้มาพบมาพ้อจังได้มางานกันตัวสิพาพี่น้องมาฟังเจ้าภาพเพิ่นสิเว้าจังใดถึงอีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะเชิญครับ
เริ่มก็คือแฟนเขาชอบพอติดตามมาปั๊บเอ๊ะ น้องเขามีเสน่ห์แปลกๆอ่าก็เล ยก็เลยติดตามไปช่วงหนึ่ง อ่าประกอบกับก็ก็อ่าขึ้นบ้านใหม่พอขึ้นบ้านใหม่ปุ๊บเราก็ เอ๊ะทำไงถึงจะได้อุ๋งอิ๋งนะฮะก็เลยให้น้องที่อยู่ในในอำเภอวานรนิวาสเนี่ยเขาเขาติดต่อให้ แล้วได้ข่าวว่าเป็นคนวานอนอีกเอ้าแม่เขาเป็นคนวานอนเอ้าเอาเลย
โอ้ย
นะฮะแต่ความลำบากนะจองข้ามปีครับ
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะอืม
ครับ เรื่องสะดวกไม่มีนะมีแต่เรื่องอุ๋งอิ๋ง
<laughs>
มีแต่เรื่องอุ๋งอิ๋งก็ดีใจเพราะว่าเพราะว่าชาวบ้านชาวบ้านเขาเขาเขาชอบเราก็ประเมินแล้วว่าเอ๊ะทำไงถึงจะถึงจะเอาอะไรให้ชาวบ้านมีความสุขได้นะฮะนะชาวบ้านก็บอกเอ๊ะต้องต้องน้องอุ๋งอิ๋งคนเดียว
ค่ะ ค่ะ
ทางเจ้าภาพเพิ่นก็เล็งเห็นนะฮะมีอุ๋งอิ๋งคนเดียวเท่านั้นที่จะดึงแฟนกับแฟน เอฟ ซี ได้ให้ชาวบ้านมีความสุขถึงสิรอคอยมาปีกว่าก็สร้างเมื่อคืนนี้เป็นมื้อที่สมหวังที่สุดนะครับสำหรับเจ้าภาพจึงได้ก็ขอขอบพระคุณท่านเจ้าภาพมากๆเลยทีเดียวอีลาไปฮอดไปถึงก็รับมาไล่เต็มๆจากพ่อกันชัยเลยพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยเชิญครับ
ป้าเจิดจันทร์
ป้าเจิดจันทร์
ป้าเจิดจันทร์นะจ๊ะ
ป้าเจิดจันเยอรมันใช่ไหม
จากเยอรมนี
เอออ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยนะคะหนึ่งสองสามอ่ะแจ๊เรียบร้อยค่ะ
อ่าหนึ่งสอง ที่ขอบคุณครับปังปังลูก
ไปกินข้าวก่อน
วานอนนิวาสก็เป็นบ้านเกิดของแม่หน่อยแม่น้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละพี่น้องครอบครัวก็บ่ได้สมบูรณ์ปานใดบ่ได้ร่ำได้รวยเนาะหาเช้ากินค่ำก็ว่าได้พ่อแม่เราก็ล้มหายตายจากไปแล้วก็บ่ได้ถิ่มให้ถิ่มหน้าถิ่มสมบัติพระสถานไว้ให้ลูกนะฮะมิฉะนั้นแม่หน่อยจบป หกก็ได้ประมาณ สิบสาม สิบสี่ ปีก็ได้ลงไปทำงานกรุงเทพพี่น้องประวัติของเราก็เป็นน่าสงสารเนาะพี่น้องแม่หน่อยก็ได้ก็มีแฟนคลับแฟน เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาอยู่ว่าแม่หน่อยคือบ่ไปเยี่ยมบ้านแน่อยู่วานอนนิวาสนั่นว่าซั่นมื้อนี้เราสิมาตอบว่าเราเป็นหยังจังบ่ค่อยได้มานะฮะเรามาอยู่หาลางเที่ยเราก็บ่ได้ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอให้เบิ่งเนาะพี่น้องเพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่โดนๆทีนึงเนาะเพราะหยังพี่น้องเพราะเราบ่มีเฮียนอยู่เด้พี่น้องอยู่นั่นมีแต่บ้านป้าเนาะเอาเรื่องราวสิเป็นจังไดพอหยุดกับพอการใช้สิถามแม่หน่อยมื้อนี้เราก็สิตอบให้ฟังนะเอามาฟังพร้อมกันพี่น้องเชิญครับ
เราอยู่ด้านหน้าอยู่อันด้านหน้ากับฟังนี่ตัว
ด้านหลังก็ฝั่งนี้ไง
บ้านนี้
โอ
บ้านนี้อันผู้ใดอยู่เฮือนป่ะนี่
้
ป้ามิตรป้าพ่อแม่
อ๋อป้าที่ไป
เห็นหลังเก่า
เสียหมดละ
ที่
สิเห็นพ่อเห็นแม่เลยติ
เฮือนพ่อเฮือนแม่แม่หน่อยแม่หน่อยเป็นคนทุกข์เด้จ้ะแม่หน่อยบ่มีเฮือนเบิดพ่อเบิดแม่เราก็บ่มีแม่นบ่เราก็ต้องปักกัดตีนถีบหาเอาเอง
อ๋อก็แยกย้ายกัน
อืม
แม่นพ่อพ่อแม่เราบ่ได้มีให้
บ่ เห็นเห็นพ่อเห็นแม่คือบ่มีเพิ่นเพิ่นก็อยู่ของเพิ่นแต่กี้
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะแม่หน่อยก็อาศัยอยู่นำป้าป้าเพิ่นบ่มีแฟนเพิ่นเจ็ดสิบละสิเข้าเจ็ดสิบแล้ว
แล้วก็เหลือยังยังอยู่
ยังอยู่จ้ะ
บ่แต่แม่นสิล่ะคันบ่ถามคันบ่ถาม
เฮือนหลังนี้
บ่ถามกับบ่ฮู้เลยเป็นหยังอันแม่น้อยเขาบ่เมื่อยามบ้านเยี่ยมหยัง
กันก็บ่รู้เด้ มันบ่มีบ้าน
แม่หน่อยบ่มีบ้าน
บ่มีบ้านเด้อครับพี่น้องเด้อ
บ่มีพ่อบ่มีแม่
เออ
พ่อแม่บ่มี
เสียแต่โดนแล้ว
เดี๋ยวนี้คือเหลือเหลือญาติเนาะ
มีอยู่จ้ะพ่อแม่แต่ว่าเพิ่นเสียแล้ว
บ่ก็เอาก็ว่าเดี๋ยวนี้ล่ะ
จ้ะ
อืม
แม่หน่อยไม่มีบ้านเพราะว่าบ้านขายหมดแล้ว
นั่น เออ ไม่มี
ในในเนื่องที่จากฐานะเราบ่บ่ดี
อ่าอ่า
แม่น
แม่นบ่เราก็ต้องแบบ มันมันบ่มีเราก็ต้องหาเอาเองจังซี้นะแม่หน่อยก็เลยออกจากวานอนนี่ตั้งแต่อายุสิบสี่ปีเพื่อสิไปหาเงินอยู่
อ่า
อืม
กรุงเทพ
แม่หน่อยต้องดิ้นรนตัวนี้
แม่หน่อยก็เลยจำไผบ่ได้
ดิ้นรนด้วย
ญาติพี่น้องแม่
แม่บ่ต้องบ่
ตัวเอง
หน่อยหลายใด
ต้องถามถึง
อืม
นามสกุลเท่าอุดมเกือบทั้ง
ทั้งอำเภอ
อำเภอ
แม่นเพิ่นว่าจั่งซั้น
แต่แม่หน่อยลงกลับมาลงสสได้เป็นเอา
ย้อนมาหยังย้อนมาหยังไม่ออกไป
ย้อนนามสกุลหลายพี่น้องหลายทำไมถึงแม่หน่อยถึงไม่กลับบ้าน
อืม
หลายคนถาม
เออ
ผมก็ถามเหมือนกันมื้อนี้ก็เลย
อืม
แม่หน่อยแม่หน่อยก็ลอยกลับอยู่แต่ว่าแม่หน่อยบ่ได้ออกสื่อแม่
ได้ถามว่า
ไปหาป้าจังซี่เนาะ
หน่อยลอยกลับอยู่แม่ไปหาป้า
หาหาญาติญาติ
แต่มันบ่แม่น
แม่นี่จ้าอยู่หน้าโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆย่างแม่หน่อยย่างมาเรียนกับโรงเรียนแม่หน่อยก็เรียนอยู่นี่ล่ะ
หน้าโรงพยาบาล
อืมเนาะแม่หน่อยเนาะ
มันบ่เจริญปานนี้น่ะนะมันบ่ทันได้มีไฟแดงบ่ทันได้มีสะพานลอยบ่ทันได้มีตึกอิหยังตรงนี้มันยัง
อืมแต่มันก็อยู่ในเมืองเนาะ
คันสิบสี่ปีบ่ต้องถามถึงดอก
แม่น
อืม
ว่าว่าหมู่พวก
ตอนนี้สี่สิบสามแล้ว
หมู่พวกสิเป็นจังได
แสดงว่าสามสิบปีละออกจากนี่ออกไปสิบสามปี
แต่
แม่น
สิบสามสิบสี่ปีป้า
แต่เป็นสาวส่ำน้อย
แต่ว่าก็มาก็มาอยู่แต่ว่าก็มาแบบไปๆ
ก็ไปไปมามามาเล่น
ก็สิแม่นก็สิแม่น
มาๆ
มายามมา
เล่าออกโรงเรียนข่อยมาอยู่สาวหน่อย แต่อยู่ในนี้ข่อยยังบ่ทันรวยซ้ำเล่าบัดเนี่ย
<laughs>
เนี่ยล่ะคือปัญหาบัด
เออ
บัดนี้ข่อยสิไปไปอาศัยนอนเฮียนเราเด้บัดนี้
โอ้ย จะไผเสียไผไผล่ะตั้งแต่ก่อนเนาะใช้ชีวิตแบบปกติเนาะเดี๋ยวนี้ก็บ่ปกติแล้ว
บ่บ่คือเก่า
แม่น
โอ้คือคนดังแม่ชีวิตคนดังแม่หน่อย
คือเก่า ไม่ บางครั้งเฮาเฮาเฮามองกลับหลังบางทีเฮาน้ำตาไหลเด้บางบ่ได้น้ำตาไหลสะท้อนถึงชีวิตบางครั้งเฮาเฮาก้าวมาถึงขนาดนี้เลยติประมาณนี้เด้แม่นบ่แล้วอีหยังโศกชะตาพาเฮามาฮอดจังซี่
แต่ว่า บางคนเนาะแบบเพิ่นก็สิเข้าใจว่าเฮามาได้จนป่านนี้แล้วเฮาเฮาลืมเฮาลืมทุกอย่างแม่หน่อย
ลืมพืชที่ว่าติ
อืม
บ่ลืมเดะ
อืม
แม่หน่อยจำได้เบิดทุกอย่างแม่หน่อยบ่ลืมแม่หน่อยอยากเป็นคือปกตินี่ล่ะคือคือคือที่เคยเป็นมา
เออ
เคยเป็น
แหละแหม
แต่ว่ามันก็
เฮาเคยกินอิหยังเฮาก็กินจั่งซั้นเฮาเคยอยู่แบบใดเฮาก็อยู่จั่งซั้นแม่หน่อยบ่เคยขัดแหม
ก็เวลา ด้วยเวลามันผ่านมา
นี่แหละครับโชคชะตาดวงวาสนาเนาะคนเฮามันบ่คือกันแม่น้อยเราได้ลูกดีคืออีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะผลักดันทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนสถานการณ์จากหน้ามือเป็นหลังมือก็ว่าได้เป็นเด็กน้อยกตัญญูรู้คุณอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักเพิ่นรู้จักโตไปมาลาไหวอีหล่าเป็นคนดีเขาวัดฟังธรรมเราได้ลูกดีชีวิตเราก็เลยอยู่สุขสบายจังซี่ล่ะพี่น้องมีแต่สิรวยไปหน้าเฮงปังๆดังไปหน้าบัดนี้เนาะเอ้าดีอกดีใจกับแม่น้อยเราต่อมานี่ก็มีผู้บ่าวคอมเมนต์มาจีบน้องอุ๋งอิ๋งมาจากทางใดอีกเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นคอมเมนต์มาวางสิแม่พี่น้องน้องอุ๋งอิ๋งครับไม่รักผมเลยเหรอพะนะทำไมไม่ให้เบอร์โทรศัพท์ผมใจร้ายเหลือเกินเมื่อไหร่คุณจะรักผมผมรักคุณมากนะครับเพิ่นมาสั่นมาจากทางใดอีกเลยพี่น้องมีฮอดโปรไฟล์อย่างดีโอ้ยแต่ลิตุนแล้วเนาะเออเอาค่อยบอกค่อยจากันเอาละล่ะแม่หน่อยว่าจังไดล่ะธรรมดาล่ะเนาะเป็นผู้สาวงามมีความสามารถผู้ใดเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็มักเขาเจ้าก็ฮักก็ธรรมดาล่ะโอนเงินเข้าไปบัญชีแม่หน่อยโลดแล้วก็จังขอแม่หน่อยเนาะเบอร์โทรศัพท์นั่นเอาครับพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงสู้ผู้สุขคนพี่น้องสวัสดีครับ